สุขสันต์วันพระเจ้าแด่พี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้เรา ทำการเฉลิมฉลองอาทิตย์ใบลาน ซึ่งเป็นการระลึกถึงการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้า พี่น้องครับพระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับเราอย่างชัดเจนอย่างที่เราได้ฟังในเรื่องราวของพระทรมานในวันนี้ ด้วยความสุภาพถ่อมตน น้อมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของพระองค์ พี่น้องครับเมื่อพระองค์รู้อยู่แล้วนะครับว่าพระองค์จะต้องรับทรมาน ต้องสิ้นพระชนม์ต้องถูกตรึงกางเขนและวันที่สามพระองค์จะกลับคืนชีพ ดูแล้วมองไปข้างหน้ามีแต่ความน่ากลัวมีแต่ความ ยากลำบาก พี่น้องถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องถูกตรึงกางเขน หรืออาจจะแค่บอกว่าเรารู้ว่าจะต้องโดนไล่ออกจากงาน โดนคุณครูลงโทษ โดนอะไรต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะทำยังไงครับเราอาจจะพยายามดิ้นรนเอาตัวรอด เราอาจจะเอ๊ะฉันหนีไปทางอื่นดีกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า แต่พระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับเราในความมั่นคง ตามตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วเราเฉลิมฉลองการบังเกิดมาของพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ ในวันคริสต์มาสเราถือว่าพระองค์เป็นของขวัญการมาของพระองค์คือคือการมา ของความรอดของเรา แต่เราจะได้รับความรอด ไม่ใช่ผ่านทางคริสต์มาสคริสต์มาสเป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่ความรอดของเราได้รับผ่านทางการสิ้นพระชนม์รับทรมานสิ้นพระชนม์และการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้พิธีกรรมมีความเข้มข้นมีรายละเอียดต่างๆมากมายที่ช่วยเราดำเนินไปบนหนทางพร้อมกับพระเยซูเจ้าตั้งแต่เข้าเข้ากรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูเจ้ารู้อยู่แล้วว่าพระองค์จะต้องเจอกับอะไรแต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาในการน้อมรับแผนการของพระเจ้า แน่นอนว่าพระเยซูเจ้าก็มีความกลัวมีความกังวลเกิดความท้าทายในชีวิตของพระองค์ดังที่เราเห็นได้ว่าพระองค์บอกว่า ขอให้ถ้วยนี้ผ่านจากข้าพเจ้าไปเถิด แต่ขออย่าให้เป็นไปตามใจข้าพเจ้าแต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเยซูเจ้าไม่ได้ยึดตนเองเป็นหลักไม่ได้ยึดตัวเองเป็นที่หนึ่งแต่ให้น้ำพระทัยของพระบิดามาก่อนเสมอในชีวิตของพระองค์ พี่น้องครับชีวิตของเราคริสตชนเราต้องเจอความท้าทายความยากลำบากในชีวิตมากมาย หลายๆครั้งท้าทายต่อความเชื่อของเราด้วยว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อเกิดเหตุการณ์หรือประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นในชีวิต หลายๆครั้งเราเลือกที่จะปิดปากเงียบไม่กล้ายืนยันถึงความจริงไม่กล้ายืนยันถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนเพียงเพราะว่าเราอาจจะต้องการเอาตัวรอดเออฉันจะได้ไม่ต้องลำบากฉันจะได้ไม่ต้องผิดใจกับคนอื่นหรืออะไรต่างๆมากมายพระเยซูเจ้าก็กลัวเหมือนกันกังวลเหมือนกันแต่พระองค์ไม่ได้ทำตามใจตัวเองแต่ยึดมั่นในน้ำพระทัยของพระบิดาพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เชิญชวนให้เรามีความกล้ามีความเข้มแข็ง แน่นอนว่าความกลัวเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์เรากลัวไม่ใช่เรื่องแปลก น่าจะแปลกมากกว่าถ้าเราไม่มีความกลัวอะไรเลย แต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา ชิดสนิทกับเราเดินไปพร้อมกับเรา บนหนทางแห่งกางเขนนี้หนทางสู่พระทรมานนี้ พระเยซูเจ้า เชิญชวนให้เราเดินไปพร้อมกับพระองค์และขึ้นชื่อว่าการเดินทางบนเส้นทางแห่งกางเขนมันไม่มีอะไรง่ายมันมีความท้าทายมีความยากลำบากเสมอเรามีแบบอย่างมากมายในชีวิตของเราบรรดาศิษย์แม้แต่เปโตรเอง ก่อนหน้านี้เขายืนยันว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรพระเจ้าถึงสามครั้ง แต่ในวันนี้ที่เราได้ฟังเขาก็ปฏิเสธพระองค์ถึงสามครั้งเช่นกัน หลายๆครั้งชีวิตของเราเมื่อเจอความท้าทายเราก็อาจจะปฏิเสธพระองค์ได้ง่ายๆอาจจะละทิ้งพระองค์ได้ง่ายๆเช่นเดียวกันจึงอยากเชิญชวนให้เรายึดมั่นในพระผู้เป็นเจ้าไตร่ตรองชีวิตของตนเองว่าเราพร้อมที่จะติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิด พร้อมที่จะเผชิญความยากลำบากเผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรค และพร้อมเผชิญสิ่งเหล่านี้ด้วยความเชื่อมั่นว่าพระองค์อยู่กับเราและพระองค์ไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้ารักเราพระเจ้า อยู่กับเราพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราต้องตายเพียงลำพังแต่พระองค์ทรงเดินไปพร้อมกับเรา ในความยากลำบากในปัญหาในอุปสรรค อย่างที่บอกเส้นทางแห่งกางเขนไม่ง่ายแต่เราไม่ต้องกลัวเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน